ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบใน changmuns โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ช่วงช่างตอบ
เข้าสู่ช่วงช่างตอบค่ะ SMS มากันได้เหมือนเคยนะคะ 4838106 ค่ะ 4838106 คำถามว่าวันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณเปิดแอร์กี่องศาเอ่ย หน้าร้อนๆแบบนี้บอกเรามากันหน่อยแล้วกันนะคะ
อืม
มาแชร์กันหน่อยว่าบางท่านอาจจะเปิดเยอะกว่าพี่หนึ่งได้ พี่หนึ่งมันสามารถเปิดได้ไม่น้อยกว่า 19 อีกไหมคะ
อืมได้ครับได้ครับ
18น่าจะแม็กซ์สุดแล้วป่ะคะ 18
18บางเครื่องก็18บางเครื่องก็15ครับ ได้อีก
15 ด้วย บางท่านอาจจะ 27 ก็ได้ไม่ร้อน อาจจะ
ครับผม
แบบว่าไม่ร้อนมาก ก็ส่ง SMS มากันได้นะคะ เพราะว่าส่ง SMS มาแล้ว ได้รุ้นเสื้อช่างมันยังไม่พอนะคะ ได้รับเสื้อช่างมันแน่นอนแหละ แต่ที่สำคัญคือได้ลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะคะ 1 ใน 100 ที่เราจะแจก iPad กันนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมารุ้นกัน ส่วนวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ช่วงนี้กับอาจารย์ธเนศวีระศิริเหมือนเคยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องมะเหมี่ยวดรหนึ่งครับ
ครับผม
ค่ะ อาจารย์คะคำถามของเราอาทิตย์นี้มาจากข่าวนั่นเอง
ครับผม ครับ
เป็นเรื่องของ
อืม
แบบว่าเป็นดินถล่มหลุมยุบค่ะ
ไม่ถนนแยกถนน
ครับ
ถนนแยกนะคะ
แยก ถนนแยกดีกว่าถนนริมคลองเก้าครับปทุม
ครับผม
ทรุดตัวครับแยก
ครับครับครับได้ยินข่าวอยู่
แล้วก็
ค่ะ
ครับผม
มีรถจักรยานครับจานวิ่งเข้าไป ตกไปติดอยู่ในหลุมอยู่คนหนึ่ง
อืม
รถจักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นั่นเอง
นะครับ
ก็เดี๋ยวเหมียวเล่าข่าวให้ฟังคร่าวๆนะคะ มันเกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน
ครับ
ตอนประมาณตีห้าห้าสิบนาที เป็นช่วงเช้ามืดใช่ไหมคะ
ครับ
แถวที่ถนนเรียบคลอง9ธัญญาจังหวัดปทุมนั่นเอง
ครับ
ก็มี ผู้ที่ขี่จักรยานมา2คนมาด้วยกัน2ท่านนั่นแหละค่ะ แล้วก็อยู่ดีเขาก็ขับไปเรื่อยๆ
ครับ
รถเกิดเสียหลัก ซึ่งเสียหลักหล่นลงไปนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางยาวประมาณ 15 เมตร ลึกประมาณ 150 เซนติเมตร
อืม
กว้างประมาณ 60 เซนติเมตร มันเป็นเหมือนกับเป็นร่องทรุดบริเวณไหล่ทางติดคลองน้ำค่ะ
ครับ
อืม
มีผู้เสียชีวิตด้วย
ครับครับ
1 รายค่ะ
ครับผม
ผู้บาดเจ็บ 1 ราย
อืมครับ
อาจารย์มีความเห็นว่ายังไงครับคิดว่าแผ่นถนนนี่มันทรุดเพราะ
ครับ
ทรุดตัวเนี่ยเพราะอะไร
อะไรครับแล้วก็ ตรงถนนที่เป็นคันคลองอื่นจะทรุดด้วยไหม
ครับเดี๋ยวเล่า ผมได้ยินข่าวแว่วๆจากตรงที่มี ทางวิศวกรรมสถานเนี่ยในช่างท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟัง แล้วเลขาธิการคนปัจจุบันก็จะชวนผมไปดูแต่พอดีวันนั้นผมติดประชุมนะฮะ
ค่ะ
แต่เท่าที่ได้เห็นภาพที่เข้าไปมาแล้วเอามาให้ดูเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยดินจะไหลแบบนี้ได้เกิดจากน้ำในดินเนี่ยมันไหลออก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้น้ำในดินมันจะไหลออกได้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำข้างนอก
ค่ะ
ที่มันอยู่ตามขอบถนนเนี่ยตามบริเวณเช่นคลองริมถนนเนี่ยน้ำมันลดอย่างลงไปแบบกระทันหัน
ค่ะ ค่ะ
พอน้ำลดต่างระดับกันมากๆน้ำที่มีความชื้นอยู่ในดินด้านที่เป็นตัวถนนเนี่ยมันก็จะไหลตามออกไป
ค่ะ ค่ะ
ในตามศัพท์ช่างเขาเรียก seepage force นะครับมันจะมีแรงดันของน้ำออกไป
อืม ค่ะ
ทำให้ดินพวกนี้เกิดการยุบตัวลงไปได้
ค่ะ
นะครับอันนี้มันเป็นหลักของปฐพีกลศาสตร์เลย นะครับเพราะฉะนั้นดินพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีความชุ่มน้ำอยู่แล้วเกิดความต่างระดับของน้ำภายนอกกับภายในไม่ใดก็ตามแล้วเกิดแบบทรุดแบบพวก
อืม
ยุบตัวแบบพวกภาพเกิดความต่างระดับเนี่ยมันจะมีโอกาสยุบไปได้เลยนะครับดินจะไหล
อืมค่ะ อืมค่ะค่ะ
มันจะเกิดทุกที่ที่เป็นลักษณะแบบนี้ตามริมแม่น้ำริมคลอง
อืมค่ะค่ะ
นะครับ ทีนี้ข้อสังเกตเวลาปกติแล้วเนี่ยมันมักจะไม่เกิดแบบทันทีทันใดไม่เหมือนอย่างที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยมันน่าจะมีเหตุการณ์เตือนมาก่อน
อืมเห็นชาวบ้านค่ะ
เหตุการณ์ที่เตือนมาก่อนเนี่ยมันจะเห็นรอยแยกครับรอยแยกที่
ค่ะ
ผิวถนนก่อน
อืมค่ะ
นะฮะขนานกับแนวถนนไป
คือเนี่ยค่ะ ค่ะค่ะ
ขนานกับ ริมแม่น้ำลำคลองพวกนี้ถ้าเห็นเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าดินเริ่มจะไหลแล้วเพราะฉะนั้น
อืมค่ะค่ะ
ประชาชนทั่วไปที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลองต้องระมัดระวังเรื่องนี้
อืมค่ะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะซึ่งในข่าวเขาก็มีบอกนะคะอาจารย์ว่าวัน
มีข้อสังเกต ครับ
สมมุติวันนี้อะค่ะเขายังเห็นน้ำในคลองอยู่ระดับเท่าเดิมนะคะแต่ว่าวันต่อมาคือน้ำในคลองเนี่ยลดระดับจนแห้งขอดแล้วก็ที่สำคัญเขาเห็นว่ามีรถบรรทุกดินเนี่ยบรรทุกดินมาเกินขนาดเป็นระยะเวลา2วันและผ่านเส้นทางนี้
อ่า อ่าฮะ
อืม
จะมีผลไหมคะ
อ๋อครับผมครับนั่นแหละฮะแต่จริงๆตัวหลักจริงๆก็คือน้ำลดระดับพอน้ำลดระดับปั๊บมันก็เกิดความต่างระดับของน้ำในผิวถนนนะครับ
อืม ค่ะ
ที่อยู่ด้านล่างซึ่งอยู่ในตามโพรงของดินกับน้ำที่อยู่ในคลองในบ่ออะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอเวลาเกิดความต่างระดับมากๆเนี่ยน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยมันจะพาดินไหลตามไปด้วย
อืมค่ะค่ะ
นะครับ นี่คือหลักการเลยครับแต่ว่ารอยแยกจะเป็นมันไม่เกิดฉับพลันทันใดมันจะต้องมีรอยแยกรอยแตกให้เราสังเกตเสมอ
อืม
อ๋อต้องมีให้เห็นก่อนนะคะอืม
นะครับ ใช่ครับใครก็ตามที่มีสร้างบ้านอยู่ริมแม่น้ำลำคลองจะเป็นแม่น้ำตามธรรมชาติหรือคลองที่ขุดขึ้นมาก็ตามถ้าเมื่อใดก็ตามเห็นอย่างนี้แสดงว่าดินก็เริ่มจะมีการไหลแล้วเขาจะพยายามปรับตัวให้มีเสถียรภาพ
งั้นอย่างงั้น ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นรอยแยกอยู่ตรงไหนเนี่ยให้สังเกตวันถัดไปเนี่ยรอยแยกมันอาจจะลามไปอีกตำแหน่งหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
คือขยับลึกเข้าไปลึกเข้าไปถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่เห็นเพิ่มเติมแล้วโอกาสที่มันจะไหลมีมากสูงแล้วนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ลักษณะแบบนี้เขาปรับตัวตามธรรมชาติให้เกิดเสถียรภาพนะฮะ
ค่ะค่ะงั้นอย่างงี้
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามระวังเรื่องนี้กันนะครับ
ค่ะค่ะอย่างงี้น่าจะสอดคล้องไปถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะพี่
ดูกันตัวนี้เป็นหลัก
อืมมันมีอีกบ้านอีกหลังหนึ่งที่สมุทรปราการอยู่ริมคลองครับ
หนึ่งคะ อีกหลังหนึ่ง ค่ะ
พังต่อหน้าต่อตาเจ้าของบ้านเหมือนกันเจ้าของบ้านบอกว่า
ครับ อ้าวเกิดอะไรฮะ
เขาบอกว่า
อันนี้เป็นเพราะดินทรุด
เขาว่าจะซ่อมบ้านอยู่พอดีเพราะว่าบ้านเนี่ยได้ยินเสียงไม้ลั่นอยู่เป็นระยะระยะแล้วล่ะครับแต่ปรากฏว่าพอถึงวันที่23เนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ22แหละวันที่22นะครับก็
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านยืนอยู่นอกบ้านครับแล้วก็
คือ
ครับ
ถ่ายคลิปวิดีโอบ้านตัวเอง
เตรียมตัว <chuckles>
ยืนอยู่บ้านแล้วก็
อ๋อเหรอฮะ
ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่บ้านตัวเองเนี่ย พังลงไปครับ
อืม
บ้านคลองอยู่ริมสวนใช่
เหรอฮะ
ค่ะ
ครับ
คือเขา
ถ่ายทันด้วยเหรอฮะ
ถ่าย
คือเขา คือเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยมันเขารู้สึกได้ว่าบ้านเขามันเอียงแล้วก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงไม้ลั่นเป็นระยะระยะมาหลายครั้งแล้วเขาเลยคิดว่าจะเตรียมตัวซ่อมบ้านค่ะกำลังขนย้ายของออกจากบ้านพอดีแล้วก็บ้านก็พังถล่มต่อหน้าต่อตาเลย
ครับ
<chuckles>
อันนี้
แล้วอยู่ริมแม่น้ำลำคลองอะไรด้วยหรือเปล่าครับ
อยู่
ค่ะ
หรือไม่มี
ริมสวนเขาบอกบ้านริมคลองสวน
อ๋อฮะฮะแต่ถ้าอยู่ริมแม่น้ำลำคลองก็จะเกิดเหตุแบบที่เมื่อกี้เราพูดถึงถนนที่ แถว ลำลูกกาใช่ไหมฮะที่เมื่อกี้หรือ
ใช่
ค่ะ
คลองหกอะไร
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ที่ว่านะครับ
คลองเก้าใช่ครับ
อันนั้นจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าอยู่ๆแล้วเนี่ยไม่มีริมแม่น้ำลำคลองแล้วมีการลั่นเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหรือดังปั้งอะไรแบบนี้นะครับให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าบ้านมีการขยับตัว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเราหาสาเหตุไม่เจอเนี่ยให้สังเกตให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าตอนนี้ตัวบ้านเนี่ยอาจจะมีการทรุดตัวไม่เท่ากันแล้วจะมีเสียงลั่นแต่เสียงลั่นเนี่ยมันจะไปเกิดที่หลังคา
อืม ค่ะ ค่ะ
มันกลับทิศกันคนจะเข้าใจผิดคิดว่า
อืม
หลังคามีปัญหาแต่จริงๆ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่มันเกิดจากข้างล่างแต่มันไปเบียดกันข้างบนเวลามันทรุดไม่เท่าเวลาฐานรากทรุดไม่เท่ากัน
อ๋อ ค่ะค่ะ อืมค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับแล้วเสียงจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กมันจะมีเสียงลั่นแบบดังตึ๊บตึ๊บถ้าเป็นลักตึ๊บตึ๊บจะแสดงว่าเหล็กมันรูด
อืม
ลักษณะแบบนี้เนี่ยผมเคยบอกให้คนมูฟออกจากบ้านแล้วคืนนั้นมันลงเลยมีนั่นคือเขตคลองสามวา
ค่ะโอ้โฮน่ากลัวนะคะ
10 กว่าปีที่แล้วนะครับเคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่แสดงว่า
ตอนนั้นเนี่ย เขาให้ผมเข้าไปดูแต่ไม่ว่างแล้วปรากฏว่าเขาเล่าให้ฟังว่าเกิดเสียงแบบนี้เป็นข่าวนะครับตอนนั้น
ค่ะค่ะ
แล้วก็ผมให้มูฟออกวันคืนนั้นมันลงเลย
โอ้โฮน่ากลัวนะคะเนี่ย
แบบเดียวกันฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงลั่นเนี่ยอย่าไว้วางใจยิ่งเกิดบ่อยๆนะครับนั่นแสดงว่าตัวบ้านเขาพยายามปรับตัวแล้วแต่เขาปรับไม่ได้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ด้วยตัวเขาพยายามถ่ายแรงกัน
อืมค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นจะควรตามช่างมาตรวจนะครับแก้ไขโดยด่วน
ค่ะ อย่าง ค่ะอย่างข่าวนี้เขาบอกว่าอยู่น่าจะอยู่ริมคลองเพราะเขาบอกว่า คือไม่ทันการแล้วอะค่ะเกิดบ้านเกิดพังตัวลงไปในคลองเลยอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเป็นแบบเคสแรกก็คือดินไหล
อืม อืมดินไหลใช่ไหมคะ
นะครับ
ก็ได้ยิน
อืม
ใช่ครับถ้าเคสนี้เป็นดินไหล
เสียงไม้เป็นระยะ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยแยกผ่านเข้าตัวบ้านด้วยซ้ำรอยแยกตามผิวขอบของริมตลิ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
ครับขนานกับแม่น้ำลำคลองถ้า
อืมค่ะ
มันวิ่งเข้าหาตัวบ้านนี่แสดงว่า บ้านมีโอกาสจะไหลตามดินแล้วเพราะดินเขาจะเคลื่อนตัวนะครับฐานรากของตัวอาคารจะอยู่บนดินประเภทนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอย่างงี้คนที่มีบ้านแบบว่าอยู่ริมคลองงี้ก็มีโอกาสเสี่ยงสูงสิคะอาจารย์
มีครับเพราะฉะนั้นหลายที่ที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลองเขาถึงได้มีการเอาหินทิ้งมาทิ้งไว้เคยเห็นหินก้อนใหญ่ๆไหมครับอย่างริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะเห็นบ่อยนะฮะเห็นหลายหลายที่เลย
หินเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
อยุธยาไปก็เห็นแล้วล่ะครับพวกนี้จะช่วยสร้างเสถียรภาพให้ดินไม่เกิดการไหลตัวโดยง่าย
หินแบบไหนเอ่ยคะ ค่ะ
หินทิ้งนี่เป็นหินก้อนใหญ่ๆครับอาจารย์
ใหญ่เลยครับก้อนใหญ่เลยครับดร
ก้อนใหญ่
เสร็จเรียบร้อยเขาเอาหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยมาเรียงมันเขาก็จัดเรียงเป็นระเบียบนะครับเสร็จเรียบร้อยก็เอาคอนกรีตอ่ะเททับอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าดาดด้วยคอนกรีตนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะทำให้มันเกาะเป็นแผงเดียวกัน
ค่ะ
ด้วยน้ำหนักของหินพวกนี้จะทำให้ ดินที่อยู่ริมตลิ่งเนี่ยมีเสถียรภาพเวลาน้ำในแม่น้ำลำคลองลดลงก็จะไม่ค่อยไหลนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
อันนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่างงี้มันยังมีอีกหนึ่งแบบนะคะแบบว่าอย่างเวลาเราสร้างบ้านก็ต้องมี setback อย่างงี้ถ้าอยู่ตามริมคลองก็ควรจะต้องมี setback ประมาณเท่าไรเท่าไรอะไรงี้ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างน้อย
อืม
อย่างน้อยอย่างนี้ครับเขาจะดูว่า ริมตลิ่งเนี่ยออกไปเนี่ยนะครับในน้ำนะครับวัดจากในน้ำเนี่ย
ค่ะ
วัดจากริมตลิ่งลงไปเนี่ยไปถึงก้นคลองเนี่ยลึกเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าลึกสัก2 เมตรสมมุตินะครับ
ค่ะค่ะ
setback อย่างน้อยต้อง4 เมตร
อ๋อคูณ2 เข้าไปนะคะ
คือเป็น2 เท่าของความลึก
อืมค่ะค่ะ
นะฮะเมื่อใดก็ตามที่ริมตลิ่งพังมันจะไม่ถึงตัวบ้าน
ริมตลิ่งไปจนถึงก้นคลอง ค่ะถึงก้นคลองได้เท่าไร
อันนี้เป็น ข้อครับเป็นข้อแนะนำแล้วข้อกฎหมายก็จะมีเขียนไว้ฮะว่า
ค่ะ
ควรจะ setback เท่าไหร่แต่มาจากหลักการนี้ครับคืออย่างน้อย2
อืม
เท่าของความลึกก้นคลอง
ค่ะค่ะอย่างน้อยนะคะ
นะฮะ อย่างน้อยครับวัดจากริมตลิ่งนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ทำนองเดียวกันวัดในแนวดิ่งลงไปหาก้นคลองแล้วลึก2 เมตรวัดจากริมตลิ่งออกไปก็ต้องเป็น4
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมตรที่ตัวบ้านจะสร้างได้นะครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ
นั่นคือวิธีการ
อันนี้ปักเข็มลงไปก็ช่วยไม่ได้ครับอาจารย์
ค่ะ
ปักเข็มก็ช่วยได้ครับแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราอยู่น้อยกว่าตรงนี้แล้วดินมันยังไหลบ้านไม่ถึงขนาดพังแต่โย
บ้านโย
อืม
บ้านไม่ถึงขนาดพังแต่โยครับ เหมือนกับเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยแถวเขตเมืองใหม่บางพลีมีโรงงานสูง7 ชั้นนะครับผมไปช่วยเขาอยู่ตอนนั้นเนี่ยเขามีการลอกคลองฮะริมแม่น้ำริมเป็นคลองเทศบาลเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อยู่แถวเมืองใหม่บางพลีปรากฏว่าพอลอกคลองเสร็จปั๊บบ้านตรงข้ามของอาคาร7
อืม
ชั้นเนี่ยไหลลงมาเลย
ค่ะ
แต่ในขณะที่ดินด้านฝั่งของโรงงานเนี่ย ก็เคลื่อนตัวพอเคลื่อนตัวปั๊บมันทำให้เสาเข็มของตัวอาคาร7 ชั้นเนี่ยนะครับที่อยู่ริมเคลื่อนหมดเลยทำให้ตัวอาคารแตกร้าวเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ตึก7 ชั้นนะครับ
ได้ค่ะ
ทั้งใช้เสาเข็มลึกตั้ง26 เมตร
อืมค่ะค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็
ฮะคือพูดง่ายๆมันอาจจะไม่พังเพราะใช้เข็มยาวแต่มันมีโอกาสที่จะแตกร้าวหรือโยตัวอาคารเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง
ค่ะ
อืมขนาดเข็ม
ได้ ด้าน
ค่ะค่ะ
ลึก
ริมแม่น้ำอะฮะ
อืมครับ
ค่ะค่ะก็วันนี้ก็หมดเวลาพอดีเลยค่ะเป๊ะเลยค่ะอาจารย์คะก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
นะครับ ครับผมครับผม ครับยินดีครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามทุกเรื่องราวของวงการงานช่างได้ใหม่ ใน changmuns โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ทุกบ่ายสองของวันอาทิตย์ ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน